นี่เป็นเมนู signature คือกะหรี่หมู นะแล้วก็มีไข่ต้มแต่วันนี้ผมลองไข่พะโล้ไข่กุนเชียง แล้วก็แตงกวาอันนี้เข้ากันมาก signature ต้องมากิน นะครับ
再等5分钟，化妆下楼，催也许没用。
วันนี้เราจะพาไปกิน หอยทอดนายหมงนะครับไปครั้งที่แล้วแล้วเขาปิดร้านหยุดช่วงนั้นพอดีพอดีเลยนะครับ น่ากินมากเพราะว่าร้านเนี้ยได้รางวัลระดับมิชลิน เดี๋ยวไปกันเลย
我要睫毛长一点，你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。再等5分钟，化妆下楼，催也许没用，我有步骤。你的衬衫格调危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要睫毛长一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。啦啦啦啦啦。
หยุดจันทร์และอังคารอ้าว
样是爱的形状。
ไม่เป็นไรครับ วันนี้ปิดใช่ไหมครับผม วันนี้อ๋อวันนั้นมาทีนึงแล้วก็ปิดช่วงนึงอะไรไม่รู้11 ถึง 15ใช่ไหมวันนั้นช่วงนึงใช่ไหมฮะ เอากินเจ อ๋อไม่ตอนนั้นมาอีกทีนึงไม่ได้กินเจแล้วจะมาถ่ายเหมือนกันพอดีจะมาถ่ายด้วยแล้วก็อ้าวปิดอีกแล้ววันนั้นมีติดป้ายหน้าร้านด้วยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร คือว่าปกติหยุดจันทร์อังคารใช่ไหมฮะอ๋ออย่างงี้ผมก็มาพุธถึงอาทิตย์ ได้ครับเฮียครับผม <laughs> จะมาถ่ายขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมารอบหน้า ในเมื่อหอยทอดนายหมงปิดอีกแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแกงเจ็กปุ๊ยกันนะครับ ตอนนี้เขาย้ายไปขายข้างในร้านเพราะฉะนั้น เปิดตลอดไม่ต้องรอเหมือนเมื่อก่อนต้องรอตอนเย็นถึงเปิดได้นะฮะ แต่วันนี้เราจะเดินอีกเส้นหนึ่งเราจะเดินไปทางข้างหลังวัดเล่งเน่ยยี่นะครับผ่าน ศาลเจ้าไต่ฮงกงนะครับไปทางโรงพักพระพชัย ไม่ไกลครับแถวนี้มันทะลุกันหมด เดี๋ยวผมพาเดินไปเอง
你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。
เนี่ยถึงละ อันนี้ก็ราดหน้ายอดผักนะเนี่ย ราดหน้า เฮียตัง ก็โอเค อันนี้เราจะไปร้านข้าวแกงเจ็กปุ๊ยแต่เราจะมาจากเส้น ตรงนี้ที่มาจากบริเวณที่2 กรกฎาคมนะครับตัดเข้ามาตรงนี้ นะฮะ ข้างหน้านี่จะเป็นวัด เล่งเน่ยยี่ เจ็กปุ๊ยอยู่ทางขวามือ ตอนแรกเรามาจากเส้นเจริญกรุงเราเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาแต่นี้เราไปเลี้ยวซ้าย
随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太
นี่เราจะล้อกำแพง วัดเล่งเน่ยยี่ล้อไปเลย เนี่ยวัดยาวเฟื้อยเลย
形状。啦啦啦啦啦，你蓝色衬衫帅的疯狂。啦啦啦啦，每天不一样，是爱的形状。
เนี่ยถึงแล้ว วันนี้เราย้อนมาข้างหลัง ปกติเราจะเข้ามาจากเส้นเจริญกรุง อันนี้ตัดมาด้านหลังทางพระพชัย วันนี้มาเร็วครับได้กินแน่นอน บ้านนี้ด้วย เจ็กปุ้ยเจ๊เฉีย
再等5分钟，
ไปสั่งกันไป
化妆下楼。
สวัสดีเฮรัตสวัสดีครับเฮรัตเฮรัตไม่อยู่ อะไรกินได้กินได้ ดีครับ เฮียสวัสดีเฮียสวัสดีครับเฮรัตสวัสดีเฮรัตสวัสดี <laughs> ยังกินเนี่ย มาถ่ายต่อวันนั้นแบตหมด เดี๋ยวสั่งก่อนสั่งก่อน
นั่งเลยสองจานนั่งเลย
เอากะหรี่หมูไหมเอาก่อน
你让我感觉在阳光下冲浪，
ครับเฮีย
随时闻到花香。啦啦啦啦啦，像晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。
นี่เป็นเมนู signature คือกะหรี่หมู นะแล้วก็มีไข่ต้มแต่วันนี้ผมลองไข่พะโล้ไข่กุนเชียง แล้วก็แตงกวาอันนี้เข้ากันมาก signature ต้องมากิน นะครับ ขอบคุณครับ นั่งนี่ก็ได้มา ก็เมื่อก่อนจริงแล้วต้องขายอยู่ ตรงข้ามกำแพงวัดเล่งเน่ยยี่ฮะแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นโควิดแล้วก็ เขาไม่ต้องการให้คนมันยืนออให้มันติดกันเกินไปก็ลงย้ายเข้ามาขายในร้านซึ่งข้อดีคือว่า เปิดได้ตลอดเลยไม่ต้องรอช่วงเย็นเหมือนเมื่อก่อน นะฮะแล้วก็ รสชาติเหมือนเดิมรสชาติคงที่มากกินมา20 ปี กะหรี่หมูก็หอมแล้วก็มันไม่ฉุน ถ้าให้ผม compare คือ มันเป็นกะหรี่หมูแบบกลิ่นแบบ ไม่แรงเหมือนกับสไตล์ คนจีนทำอะเนาะคือเป็นแบบกะหรี่แรงๆกับคนจีนหรือแบบสไตล์พวกอาหารอินเดียมันจะฉุนๆแต่นี่คือแบบ มันหอมแล้วก็แบบกินง่ายนะฮะ กุนเชียงก็อร่อย ข้าวแกงข้าวอินดนตรีก็คือต้องนั่งริมกำแพงแล้วก็เนี่ยไม่มีโต๊ะ ไม่มีโต๊ะนะครับต้องนั่งกิน แต่นั่งกินเนี่ย feeling ดีสุดเพราะว่า กินแล้วทุกคนต้องรีบไป แล้วให้จานใหญ่ครับให้เยอะ เฮียรัตน์ครับได้ยินว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเก้าอี้แดงอย่างนี้มันเป็นตั้งแต่เก้าอี้ไม้หรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ สมัยก่อนก็คือเป็นเก้าอี้ไม้นะฮะพอไม้เริ่มเสื่อมอะไรเงี้ยก็คือเป็นเก้าอี้เหล็ก
ครับ อืม
นะฮะเป็นเก้าอี้เหล็กตัวเตี้ยเหมือนเดิมฮะแล้วเสร็จปุ๊บพอรถเริ่มเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นก็เลย
ครับ อ๋อ อ๋อ
เป็นเก้าอี้สีแดง ครับ
อืมโหแสดงว่าเมื่อก่อนสมัยอากงนี่แบบนั่งแทบจะติดดินเลยเนาะเก้าอี้แบบเตี้ยๆคนจีนแบบนั่งทำงานไอ้พวก
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อน ใช่ใช่ใช่
ซักผ้าล้างชามอ๋อโอ้โหเตี้ยมาก
ใช่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อนคือเตี้ยเตี้ย
โหนานมากอะเนาะ
ครับพอรถเริ่มเยอะก็เลยต้องเป็นเก้าอี้สูงเพราะควันรถ
นานมาก น่าจะประมาณ30กว่าปีอะเนาะได้40 ปี
ผมว่าเกินนะถ้ารุ่นอากงขายมาก็ต้องนะถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ80แล้วนะ
สี่ 80 ปีโอ้โหถ้าเฮรัตเป็น
80
generation 3ใช่ไหม
สามใช่ครับสาม
โอ้โห gen หนึ่งประมาณตั้ง
ครับ
30กว่าปีเนาะ
ครับ ก็หมาม้าเขาช่วยอากงแล้วมาขายเองตั้งแต่อายุ13ตอนนี้มา 70 แล้ว
แต่ อืมโอ้โหอันนี้ที่ผมขอชมคือผมก็กินเฮรัตมานานมากเนอะตั้งแต่ผมเด็กๆอะเนอะคือต้องชมว่ารสชาติเนี่ยนิ่งมากนะฮะแล้วก็คุณภาพวัตถุดิบนี่สำคัญมากคือแบบไม่เปลี่ยนแล้วก็แบบใช้ของดีหมดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับเราจะเน้นเรื่องรสชาติกับ
อืม
คุณภาพของวัตถุดิบคือต่อให้ว่าแบบ วัตถุดิบราคามันสูงขึ้นอะไรขึ้นเราก็ต้อง
อืม ครับ ดูดีมากดีมาก
ยอมไอ้นั่นฮะคือเราพยายามคงเอาไว้เพราะว่า รสชาติตั้งแต่รุ่นอากงถึงปัจจุบันก็คือคงเดิมไว้อะไรไว้
อืมอืม อย่างผมมากินเนี่ยแนะนำเพื่อนมาว่าเฮ้ยได้รสชาติขนาดนี้แล้วราคาแค่นี้คือมันหายากมากอะที่คนจะทำได้นะ
ใช่ใช่เพราะว่าถือว่าอาศัยว่าแบบจำนวนเข้ามาช่วยอะไรช่วยมันถึงอยู่ได้เราอยู่ได้
อืมอืม
ลูกค้ารับได้โอเค
ครับ
คือตรงนั้น
มีคนเคยพูดไหมว่าแบบรสชาติแบบมันนุ่มนวลมันแบบแกงกะหรี่อย่างเงี้ยมันไม่ฉุนแบบมันเป็นแบบสไตล์คนจีนหรือแบบกินง่ายอ่ะมีคนบอกมัน
ใช่ครับก็มันเป็นสไตล์คนจีนอยู่แล้วฮะคือแกงที่บ้านเป็น
ใช่ไหมมันเป็นกินง่ายอะ
รสชาติสไตล์คนจีนอยู่แล้วคือไม่ได้เผ็ดจ๋าเหมือนคนไทยแล้วก็
อืม ใช่
กินพวกเครื่องเทศอะไรไม่ได้ฉุนอะไรเงี้ยคือเป็นสไตล์คนจีนอยู่แล้ว
อ๋อใช่ ผมว่ามันกินง่ายแล้วก็อย่างกะหรี่หมูเนี่ยตัว top ที่เป็น signature อย่างเงี้ย กินไปเนี่ยแทบจะไม่เจอหนังมันหมูเลยคือเราแยกหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อย่างที่บอกว่าคุณภาพวัตถุที่ดีอะฮะถึงบอกว่าต้นทุนสูงจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมครับ อืม อืม ผมว่าวัตถุดิบนี่พรีเมียมแล้วก็รสชาติดีแล้วก็
ครับ
นิ่งมากกินยังไงก็เหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนเนาะ
ใช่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 
ชอบกินพวกผัดปูอย่างเงี้ยกะหรี่หมูแกงลูกชิ้นอย่างเงี้ยชอบมากกุนเชียงเนี่ยผมกินแบบต้องกินทุกครั้งเลย
ใช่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  ใช่อย่างกินทุกครั้งน่ะรสชาติก็ไม่เปลี่ยนเราไม่ได้ลดคุณภาพของวัตถุดิบที่เราใช้
เยี่ยม อืมเยี่ยมมาก เนี่ย
ครับ
แล้วกินแล้วแบบกินได้เรื่อยๆนะไม่ได้แบบว่ากินแล้ววันนี้เบื่อไม่อยากกินวัตถุดิบด้วยแล้วก็ฝีมือของเนาะสอน
ใช่อย่างไข่พะโล้ของที่ร้านอ่ะก็ไม่เหมือนที่อื่นเพราะก็คือต้มเข้าเนื้อที่เห็นลูกเล็กๆนี่คือไข่เป็ดนะจากลูกใหญ่ก็คือต้มเหลือลูกแค่นั้นใช่
อืม ใช่เข้าเนื้อมาก ครับ โหแล้วฮะแล้ว ต้มนานเนี่ยเฮียเนาะ
ต้มนานต้มนานต้องให้มันเข้าเนื้อเข้าอะไร
อ๋อ เหลือประมาณไข่ไก่เลยอะ
ใช่
แต่อร่อยจริงอร่อยจริงแล้วก็
ครับ
<coughs> คือผมก็แบบตอนเนี้ยอยากจะให้คนที่มาแถวเยาวราชเนี่ยมาดู อะไรที่แบบเป็นจุดเด่นนะก็
ครับ
ร้านเฮรัตนี่ก็แบบเป็นอะไรที่แบบยังไงคนก็ต้องมาขอบคุณมากที่วันนี้มาอธิบายให้ฟังนะแล้วก็
ได้ครับ
เป็นแฟนพันธุ์แท้กินตลอด
ครับครับตั้งแต่เด็กๆเลย
<laughs> ใช่ครับผมใช่
ครับ
โอเคครับเฮียรัตน์ขอบคุณมากเฮียรัตน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็กินอิ่มมาเรียบร้อยนะครับกับข้าวแกงเจ็กปุ๊ยนะครับเจ้าประจำของผม ตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างในนี้เนี่ยผมถือว่ามันดีขึ้นมากเพราะว่าอะไรครับเมื่อก่อนอยู่ริมฟุตบาทตรงนี้มันแคบ แค่เก้าอี้นั่งก็แบบโอ้โหคนก็เยอะรอกันด้วยแล้วก็บางคนเนี่ยซื้อกลับบ้าน ต้องไปต่อแถวบนฟุตบาทแบบเฮียก็ต้องแบบบอกให้ระวังรถนะครับระวังรถกลัวโดนรถเฉี่ยวเพราะมันเคยมีเหตุการณ์เหมือนกันว่าแบบมันโดนมันแล้วเพราะว่าบางคนแบบมัวแต่รอแล้วแบบกลัวไม่ได้เพราะฉะนั้น มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยในมุมมองของเราถือว่าดีขึ้นแล้วก็ มันกว้างกว่าเก้าอี้มันนั่งสบายกว่าไม่ต้องแบบมารอเหมือนเมื่อก่อนเป็นเก้าอี้ดนตรีแบบใครลุกต้องรีบนั่งต่อไม่งั้นไม่มีที่นั่งนะเพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นรุ่นใหม่แล้วก็แบบ กินง่ายขึ้นเนี่ยฮะตอนนี้คนเริ่มเยอะละ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราต้องมานะฮะ
你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我心。
ก็นี่ฮะข้าวแกงเจ็กปุ๊ยนะครับเข้าได้2ทางคือถ้าเกิดเข้ามาจากเส้นเจริญกรุง เดินผ่านมาทางหน้าวัดเล่งเน่ยยี่ เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนี้นะครับใช่นี่คือกำแพงวัดมังกรติดกันเมื่อกี้ที่เราเดินเลาะมาคือกำแพงวัดมังกรนี่แหละ เนี่ยเมื่อกี้เราเดินเลาะมาข้างหลังแต่เราเลี้ยวซ้ายมาอีกทีหนึ่งเราเลาะมาฝั่งนู้น เรามาจากฝั่งศาลเจ้าไต้ฮงกงตรงเส้นที่เบียนโรงพักพระประชัยซอยของร้านข้าวแกงเจ็กปุ๊ยนี่จะอยู่ตรงข้ามกับประตูวัดมังกร นะประตูนี้ที่เมื่อก่อนเวลาเราไปไหว้เจ้าก็จะมาเผากระดาษเงินกระดาษทองฝั่งนี้แล้วก็เปิดออกมานะแต่วันนี้ปิด อยู่ตรงข้ามกันพอดีเลยเข้าได้2ทางปกติจะเปิดนะแต่วันนี้วัดเขาปิดแล้วมั้ง ปกติเวลาเขามาไหว้เจ้าเขาจะเปิดประตูออกเพราะตรงนี้ จะให้ เผากระดาษเงินกระดาษทอง เข้ามาตรงกันข้ามพอดี
我有不愁。你的衬衫刚特危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是包容我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪。
ร้านนี้ ไว้โอกาสหน้าผมจะพามาถ่ายทำ ในรูปแบบใหม่เพราะว่า ตอนนี้ทางวัด ได้ปรับเปลี่ยนไม่ให้มีการจุดธูปภายในวัดแล้วนะครับ